หลวงปู่เวินเมตตาเจิมรถนะครับ 3483 เด้ 3483 ซื้อเท่าไหร่ครับนี่ ราคา
ล้านกว่า
บ่ โอ้
ก็ได้ส่วนลดอยู่
ยี่ห้อหยังเอิ้น
ดีพอค่ะ
ดีพอ ของจีนบ่
แม่นค่ะ
แล้วเราก็ตัด เพิ่นสิขึ้นกุฏิ
บ่ แล้วรถ หลวงปู่เวินเมตตาเจิมรถนะครับ พร้อมประพรมน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์นะครับ
ขอน้ำมนต์แม่ปู่
เออ นำกันนะครับ บ่
สิงคโปร์
กินแล้วก็ขายดีเด้อ
แต่ที่มันใช่ยังครับ
รวย ขายดีเด้อ ขึ้นเป็นมันโอ้
ปู่
แรงแรง
ปู่แข็งแรงดีเนาะ
ครับ เพิ่นเซิงอยู่บ่ปานใด
ไปปู่
เดี๋ยวสิงคโปร์มากแล้วครับ สิงคโปร์ ออนไลน์ครับ
เจิมรถนะครับ หลวงปู่เวิน โอเคครับ จบคลิปสั้นๆ ในแค่นี้ครับ